สวัสดีครับพบกับช่องของเรากันอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่วงแบกคิวขึ้นดั้งนะครับก็เป็นการเล่นการสดนะครับสอนการสดนะครับโดยใช้หน้าผมบ้านนะครับก็เป็นอีกเช่นเคยนะผมก็จะหมุนกงล้อนะครับเพื่อกำหนดทิศทางการเปิดเกมนะครับผมอ่ะโอเคกดเลยดีกว่าครับผมเอ่อเฮ้ย black hole เหรอเอ้ยตามใจ <laughs> เกือบแล้ว black hole ผมเล่นไม่เป็น <laughs> โอเคครับก็เดี๋ยวตัดภาพไปที่เกมกันเลยแล้วกันนะครับผมเอาละครับผมก็มาพบกันเกมนะครับผมอันนี้ผมก็ปะทะคนจีนนะครับผมเล่น ไอ ดี Fist Stop นะครับปะทะคนจีนหนึ่งคิวนะครับผมก็เมื่อกี้สุ่มได้เปิดเกมตามใจงั้นผมเล่นแบบตามใจเลย <laughs> เกือบแล้วได้แบบแบ็คโฮนะครับนะครับผมก่อนที่เพื่อนจะรับชมเกมนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์ด้วยนะครับกด subscribe อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจของเรานะครับถ้าใครอยากสนับสนุนเราก็ได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผมโอเคมามาติดตามรับชมเกมกันดีกว่าอันนี้เขาก็เปิดเกมแบบปกตินะครับผมก็เกมปกติเช่นกันแต่ทีเนี้ยช่วงพักหลังมาผมชอบเล่นจุดสามสามนะครับกับจุดสามสี่นะครับผมโอเคเขาเล่นเส้นสี่ใช่ไหมครับแสดงว่าเขาอยากจะเล่นบริเวณแถวนี้ได้นะครับผมก็อาจจะได้ยืนตรงนี้นะครับอืมมีฝั่งนี้อยู่นะครับผมงั้นผมจะเลือกเข้าฝั่งนี้นะครับเพราะว่าถ้าผมเล่นตรงเนี้ยนะครับผมผมอยากจะใช้บริเวณแถวๆนี้ในการเข้านะครับในการโจมตีเพื่อที่จะไม่ให้สีดำได้โมโยได้ง่ายๆนะครับประมาณนี้นะนะครับผมก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วกันเนาะนะครับผมว่าเป็นในแบบนี้นะนะครับผมเพราะว่าถ้าผมเข้าตรงเนี้ยผมรู้สึกว่าตรงนี้มันหนาแล้วผมค่อนข้างโจมตีตรงนี้ได้จุดเดียวแล้วก็มันอาจจะทำอะไรไม่ได้นะครับโอ้เขาเบียดเหรอนั้นเดี๋ยวผมขอเช็คประวัติเขานิดนึงนะครับโอ้อืมโอเคอุ้ยแพ้เพิ่งแพ้เกมเดียวเองโอเคอันนี้ก็เขามาเล่นในลักษณะนี้นะครับเขาให้พื้นที่มุมผมนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมเข้าไปยึดพื้นที่ตรงนี้แล้วนะครับเพราะว่าถ้าตรงเนี้ยออกมาแล้วปล่อยเขาได้ตรงนี้อีกมันอาจจะไม่ค่อยดีนะครับผมตึ๊บตึ๊บตึ๊บเชื่อมเหรออุ้ยงั้นผมเขากระโดดนี้ผมสามารถงัดขึ้นนะครับทำให้ตรงนี้เชฟไม่ค่อยดีนะครับใครที่เป็นกระโดดเนี้ยจริงๆกระโดดแล้วรู้สึกเหมือนไวใช่ไหมแต่ว่าการที่เราโดนปิดหัวท้ายอย่างเงี้ยนะครับผมโดยเฉพาะสองเม็ดเนี่ยมันมีปัญหานะครับผมอือฮึอืมผมอาจจะเล่นอย่างนี้เนาะปึ๊บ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 โอเคโอเคครับผมพี่โนดมานะครับก็เล่นตรงนี้เขาเล่นตรงนี้ผมก็จะโจมตีเลยนะครับเพราะตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้มีเชฟอยู่ไม่เชฟของเขาไม่ค่อยสวยนะครับบริเวณแถวๆนี้แล้วเขาเล่นเส้นสูงใช่ไหมครับผมสามารถเล่นอย่างนี้ได้เลยตึกตึกตึกแต่ขอให้ตรงนี้ก่อนแบบสักแป๊บนะอือฮึตัดเลย อ่ายังไงครับเขาเชื่อมใช่ไหมปึ๊บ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 ตึ๊บโอเค โอ้ อย่างนี้เขาจะช่วยผมหรือเปล่า อืมชึบต่อเหรอปั๊บ ชึบอืมฮึ อ่าฮะผมต่อออกแล้วเขายังไงกระโดดเหรอกระโดดเราตัด โอ้กระโดดตึ๊บชึบชึบตัด อือฮึ ถ้าผมเล่นดังนี้ใช่ไหมปั๊บอัตลิปึ๊บปึ๊บ ต่อออกมาทีนึง อืมถ้าผมเล่นต่อปุ๊บปั๊บปั๊บเขาตัดใช่ไหม อือฮึ อืมอืม กระโดดใช่ไหมปั๊บปั๊บปั๊บตัดโชะ อืมกระโดดตรงนี้ จือกระโดดตรงนี้ใช่ไหมปั๊บอ่าเขาเล่นหนีบเราอัตลิออกมา เชื่อม อืมถ้าผมเล่นตรงนี้อัตลิปุ๊บปุ๊บเขาอัตลิต่อตึ้งต่อลง อืมยังไงดี อ่ะ ต่อออกแล้วกันนะครับจะได้แบบ ไร้ปัญหาตรงนี้เนาะอันนี้ผมก็เล่นตรงนี้เลย เขาตัดแน่นอน ผมก็เตรียมไว้อยู่แล้วครับเล่นบริเวณแถวๆนี้เนาะ เวลามีการตัดเกิดขึ้นนะครับพยายามเนาะอย่าให้แบบเดินแบบให้มี เรื่องของโดนอัตลินะอย่างเช่นอย่างเงี้ยปุ๊บผมโดนอัตลิก่อนเท่ากับว่าเขาได้ตัดฟรีใช่ไหมครับเนี่ยถ้าเล่นอย่างเงี้ย ปุ๊บเนี่ยเขาผมก็ต้องกระหนีกระโดดใช่ไหมถ้าผมจะลันตรงเนี้ยผมก็จะโดนเขากินได้แบบนี้นะครับผมก็ต้อง อ่าจะต้องทะแยงนะครับผมทีเนี้ยเขาอาจจะสร้างสามารถสร้างรอดได้แล้วอย่างเงี้ยบริเวณแถวอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณเนี้ยเนาะอ่าอันนี้เขาเลือกจะต่อออกใช่ไหมครับ ผมก็กินได้เลยเนาะ ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวกับแป๊สเอาได้ดิกินได้เลย อือฮึ ทีเนี้ยเดี๋ยวเขาจะพยายามเอาตรงนี้ดิ้นใช่ไหมอันนี้ผมก็ออกมาก่อนทีนึง อืม ทีนี้มันจะเป็นการตัดสู้กันอ่าระหว่างนี้ใช่ไหมสองกลุ่มเนาะปุ๊บปั๊บปั๊บโชะโชะอันนี้ผมกระโดดตรงนี้ ผมสามารถเล่นตรงนี้ได้ไหมปั๊บปั๊บอัตลิตึกตึกไม่ได้นะครับเพราะงั้นเวลากระโดดอย่างนี้ดูดีๆนะครับผม อันนี้ผมสามารถยืดออกมาแล้วกินสามเม็ดได้นะครับ แต่ผมคิดว่าเขาจะได้ความแข็งแรงนะจากตรงนี้นะครับผมอันนี้ผมค่อนข้างจะ ซวยเหมือนกันนะ อืม อย่างนี้สามเมตรเขาจะโดนกินนะครับ แต่ว่ามันจะแลกกับว่าตรงนี้ขึ้นมาเขาจะได้เดินเมตรฟรีหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ อ่า เหมือนตรงนี้เขาจะหนาขึ้นนะ คนที่เขาตรงนี้เขาจะหนาขึ้น กลายว่าตรงนี้เขาหนาขึ้น กลายว่าตรงเนี้ยเขาก็ไม่กังวลแล้วกับตรงนี้จะตายนะครับ อ่า อ่า เขาสามารถกระโดดออกได้ โอเคผม จริงๆอ่ะผมคิดว่าเขาเวลาจะสร้างรอดนะครับควรจะสร้างรอดให้แบบไวๆก่อนเลยนะครับผม อ่า อาจจะเล่นกระแทกไปเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวนี้เราก็ตัดใช่ไหมครับอัตลิมาไม่มีอะไรนะครับนี้เราอย่างนี้เชฟเชฟของสีขาวไม่ค่อยดีด้วยซ้ำนะครับ อันนี้อัดต่อแล้วก็ค่อยกินอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมครับ อย่างเงี้ยเชฟของสีขาวไม่ค่อยดี ถ้าอย่างนี้มาผมต่อลงต่อได้ทีนึงแล้วผมเชฟดีกว่านะครับผม โอเค อันนี้ผมมีทางเลือกดือคือเล่นตรงนี้นะครับ กับเล่นตรงนี้ แต่ตรงนี้ผมคิดว่าผมจะอยากจะฆ่าเขาต่อไหมล่ะ ถ้าผมไม่อยากจะฆ่าแหละผมก็ผมก็สลัดเล่นตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าผมคิดว่าเฮ้ยตรงนี้จะทำอะไรได้นะ นะครับ ผมก็อาจจะต้องเล่นอย่างนี้นะครับ เวลาเพื่อนเล่นก็ต้องดูดีๆเนาะ อือฮึอันนี้ผมคิดว่าถ้าผมรอดโจ๊ะเชะ ชึบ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 อ่าโอเค ผมคิดว่า <laughs> ไม่น่ารอด <laughs> โอเค งั้นผมก็เล่นนี่เลยนะครับ มีสองแบบเนาะ เล่นนี่กับเล่นนี่ อืม ต่อลงก็ อืม อ่า เล่นนี่ดีกว่า เห็นไหมครับ ตรงนี้ เขาเพราะหมากบางอย่างสละได้ก็สละนะครับ แต่เราสละโดยการทำให้เขาอ่ะ เป็น เขาเรียกอะไรนะ สละ แล้วก็ทำให้แบบเหมือนอะไรนะเขาอยู่กระจุกตัวเนี่ยได้พื้นที่ก็ได้แบบไม่ได้ใหญ่นะครับ โอ้ อันนี้ อันนี้เขาน่าจะเสียเซนนะ อันนี้น่าจะเสียเซน เพราะว่าผมแน่นๆ ผมสามารถทิ่มก่อนทีนึงได้นะ ปึ๊บ แล้วเขาจะไปช่วยผมให้ได้ตรงนี้หรือเปล่า เพราะว่าตรงนี้มันจะมีปัญหานะ ผมกินเลยครับ ไม่สนใจ แผลตัด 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 อันนี้ผมน่าจะ happy นะ ถ้า ถ้า ถ้ามาทรงลักษณะนี้นะ ถ้ามาทรงลักษณะเนี้ย ผมอาจจะเลือกที่จะเอาสอง อ่า สามเมตรนี้หนีแล้วนะฮะ อือฮึ ได้ไหมอ่ะ ผมขอดูตรงนี้ก่อน ถ้าผมเล่นนี่เขาตัดใช่ไหม โอเค ผมขอตัดตรงนี้ก่อน เขาว่ายังไง แต่ผมคิดว่าเขาอยากจะเล่นบีบตรงนี้ผมพื้นที่ผมตรงนี้นะ อืม อืม ถ้าผมอัตลิเหรอ ปึ๊บ ปึ๊บ เชื่อม เป๊ะ แล้วเราต่อตรงนี้ปะ เล่นตรงนี้โป๊ะ ปะ เชื่อมตรงนี้โป๊ะ อืม อืม กำลังคิดอยู่อะ โป๊ะแป๊ะเป๊ะ โป๊ะ เป๊ะ เล่นนี่เหรอ อืม กำลังคิดอยู่ว่าผมจะสละแบบตึกตึกตึกอัตลิตึก แล้วก็อัตลิเบียดตรงนี้ปั๊บ อืม กระโดด ยังไง <laughs> เออ เออ เอายังไงดีเนาะ โอเค ตัดก่อนละนะครับผมตัดก่อน ผมว่าแถวๆเนี้ยผมว่าผมน่าจะทำอะไรได้นะ อืม เนี่ยผมว่าน่าจะทำอะไรแถวๆนี้ได้นะ อาจจะเบียดปะโป๊ะแป๊ะปะปะ อือฮึ อืมโอ้ เอ้ยเหมือนเขาไม่ยอมให้แฮะ ยอมให้ผมก็กินเลยครับ <laughs> พอกินปุ๊บอ่าตรงนี้ก็จะถูกตัดขาดจากกันใช่ไหมครับอันนี้ก็ ทีนี้เขาอาจจะเลือกกระแทกเนาะ นั่นไงผมว่าละ พอเล่นลักษณะนี้ผมอาจจะต้องเลือกทิ้งมือแล้วเนาะ อืมฮึ อืมอาจจะต้องแบบยอมให้พื้นที่ตรงนี้แหละเพราะว่าตรงนี้ช่วยไปก็อาจจะไม่มีประโยชน์แล้วนะครับ อาจจะเล่นอย่างนี้ เห็นไหมครับต่อให้เราตรงนี้เขากินได้จริงๆเขาก็ได้มาหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าประมาณยี่สิบแต้มนะครับเห็นไหมดูมันจริงๆเหมือนจะดูใหญ่นะแต่จริงๆก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะครับอันนี้ก็ไม่ โอเคอันนี้ผมก็เล่นตามโจสกิเลยละกันนะครับ อือฮึ เห็นไหมครับผมก็ได้จากตรงนี้ขึ้นมาแรกแล้วก็ผมก็ได้ตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้เขาก็เสียมายี่สิบอ่าตรงนี้ยี่สิบแต้มนะครับ โอเคตรงนี้เราก็สละแล้วก็ได้ตรงนี้มาโอเคเราก็ได้ประมาณได้พื้นที่คืนด้วยนะครับประสานกันตรงนี้ปุ๊บเล่นนี่ อ่าฮะตรงนี้โดนตัดขาด อืมโอ้โจมตีเลยเหรอทำไมเลือกโจมตีอ่ะ ไม่เข้าใจจริงๆเลยนี่ อืม งั้นผมก็เบียดตรงนี้นะ เขาอาจจะกลัวว่าตรงนี้ผมใหญ่เนาะแต่เดี๋ยวตรงเนี้ยเขาจะทำให้ เหมือนถ้าแบบเพื่อนๆอ่ะกังวลเรื่องตรงนี้นะว่ามันจะใหญ่นะครับตรงนี้ผมไม่คิดอยากจะหนีแล้วเอ้ยหรือหนีได้ ถ้าเล่นตึกตึกเราควรนำหน้าเนาะแล้วปิดล้อมดีกว่านะครับอาจจะเล่นอย่างนี้เนาะ คือตรงนี้ผมไม่ต้องการแล้วนะครับผม โอเค ผมอาจจะต้องปิดตรงนี้นะครับนำหน้าละปิดตรงนี้ได้ไหมปั๊บปั๊บตึกตึก ได้เนาะปั๊บปั๊บปั๊บตะลิเชื่อมเอ้ยได้สิ ได้นะครับได้ได้ เขาอะกลัวว่าตรงนี้ใหญ่อะแต่ว่าจริงๆอะเขาเขาเล่นตรงเนี้ยเขาจะทำให้ผมมันใหญ่ขึ้นเปล่าๆนะ อืม ชึบเชื่อมปุ๊บ อืมเชื่อมเชื่อมปุ๊บปิดนี่ เออผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าผมเบียด double พาเน่ไปมันจะเกิดอะไรขึ้น ปั๊บตะลิตะลิเชื่อมเชื่อม เชื่อมใช่ไหม เชื่อมปึ๊บปึ๊บเชื่อมตรงนี้ปั๊บเราเบียดนี่เอ้ยเขาตายก่อนหรือเปล่า โป๊ะ โป๊ะโป๊ะเชื่อม เอ้ยเหมือนเขาจะตายก่อนนะเออผมเบียด double ฮันเน่ก่อน อืม ชึบชึบ อ๋อโอเคเขาน่าจะอัตลิออกมาเนาะ ถ้ามาทรงอย่างเงี้ยนะครับอัตลิออกมาแล้วทีนี้ตรงนี้เขาจะทำไรเพราะทำอะไรผมได้ก็จริงอุ้ยเดี๋ยวนะเอางี้เลยเหรอ ฮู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  ที่ต่อลงปิดนี่เล่นนี่อัตลิเราอัตลิที่ปิดนี่ ต่อออก เบียดนี่ชึบชึบ ชึบ ชึบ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 โอ้ โอ้โอ โอ้โอ อ่าอ่าบันไดเป็นคอ <laughs> บันไดดำ อือฮึชึบชึบ เพราะงั้นเดี๋ยวผมอาจจะเลือกโดยการอันนี้แทนนะครับ อ่าอัตลิก่อน โดยการเล่นเน็ตนะแล้วเอาตรงข้างนอกก่อนแทนนะครับตอนนี้ผมอาจจะยอมให้เขาได้พื้นที่ตรงนี้ไปแล้ว นะครับมาเล่นตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเล่นเน็ตตรงนี้ปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เนี่ยมันติดบันไดอ่ะ เนี่ยติดบันไดดำเม็ดนี้พอดีเป๊ะเลย แต่ว่าทีเนี้ยมันจะมีรูปเชฟอีกรูปหนึ่งนะครับผมก็ เล่นอย่างนี้ได้นะครับปั๊บปั๊บเล่นนี่นะครับเขาก็กินใช่ไหมครับแต่เล่นนี่เขากินเราหยอด โอเค เราก็จะหยอดนะครับแล้วก็สร้างเชฟจากข้างนอกแล้วก็ไปค่อยโจมตีตรงนี้แหละ อือฮึ ซึ่งจริงๆแล้วเขาก็ยังไม่ได้รอดนะครับขนาดนั้นนะครับผมอันนี้เราก็เล่นก่อนเนาะทีหนึ่งปั๊บ โอเคติน อ่าฮะ ปึ๊บปึ๊บอืม ชึบผมว่าผมเล่นที่ทีหนึ่งดีไหม เนาะกันโดนตัดเนาะ ชึบเนาะว่าเล่นสักทีหนึ่งย้ำตรงนี้สักทีหนึ่งเนาะกันโดนตรงนี้ตัด ตรงนี้เขาก็เป็นเชฟนะครับแต่ตรงนี้เราก็เล่นตรงนี้เข้ามาได้อันนี้เราก็เหมือนเดิมเนาะอืม พึบพึบพึบ พึบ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  อืม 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 ตอนเนี้ยผมว่าผมว่าน่าจะมีเรื่องของการตัดเกิดขึ้นนะ อืม อันนี้ปั๊บชึบเล่นนี่ใช่ไหมเราเบียด โชะตัดนี่ปั๊บอัตลิเชื่อม อืม เชื่อมตรงนี้ปุ๊บปิดนี่อัตลิปิดนี่ เล่นนี่ อ๋อฮะ คือจนตอนเนี้ยอยากทิ้งมือมากนะพอแต่ว่าตรงนี้มีปัญหาเรื่องรอยตัดตรงนี้นะครับ เอาไงดีถ้างั้นเราก็ขอลองถามก่อนว่าเฮ้ย คุณอาจจะเล่นตรงนี้ไหมแล้วก็ป้องกันตรงเชฟตรงนี้ด้วยนะครับไปในตัว เพราะว่าตรงนี้ผมว่าเขาอาจจะไม่รับมือเนาะ ปั๊บ อืม ปึ๊บปึ๊บอ้าวแสดงว่าเขาอยากตัดเนาะ ถ้าเขาอยากตัดใช่ไหมครับ อืม อยากตัดอ่ะผมก็ต้องรักษาละ อันนี้มันเหมือนเป็นการถามทางเนาะถ้าถ้าเราไม่สามารถที่จะ อ่าอ่าทำให้ตรงเนี้ยเป็นความแข็งแรงที่จริงผมถ้าเขาตัดจริงผมก็เล่นนี่เนาะ เออตรงนี้ใหญ่กว่าดิตรงนี้ช้ามากเลย เออจริงๆแล้วผมอยากได้เซนเต้มากเลยอ่ะจริงๆแล้วตรงเนี้ยถ้าเขาตัดมาเนี่ย ผมเอาผมผมเอามือเดินเนี้ยเขาตัดมาจริงๆเนี่ยผมก็เล่นอย่างนี้ก็ได้เนาะ เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็ผมไปรอบแบบเนี้ยก็ก็ ก็ ก็ไม่เลวใช่ไหม เออ แสดงว่ามันนี่ค่อนข้างช้านะครับช้าไปนิดนึงเดี๋ยวเขาอาจจะเล่นเปิดเกมไวๆกว่า อืม เห็นไหมเชฟของดำไม่ค่อยดีเลยถูกไหมฮะ ตัวเนี้ยเชฟของดำไม่ค่อยดีเลย โอ้เขารับด้วย ปึ๊บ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 อัตลิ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  อ๋อฮะ อุ้ยถ้าอย่างนี้เหรอ อย่างนี้มันจะมีโอกาสเล่นแบบนี้ไหมอ่ะ ปึ๊บปึ๊บ ได้ไหมอ่ะ อ่ะ ถ้าปึ๊บอือฮึ ตอนเนี้ยคือผมอยากจะทิ้งมือมากไม่ใช่หรอก <laughs> สองสามสี่เชื่อม นี่เบียดนี่ตลินี่ อ่าตลิปิดนี่ปิดนี่ เชื่อมใช่ไหมอ่ะผมเบียดทีนึง ตอนเนี้ยคืออยากจะทิ้งมือแล้วนะตอนเนี้ยผมคิดว่าผมสามารถทิ้งมือได้นะถ้าเขาเล่นด้านนี้โอเคผมเอาตลิ อ่าฮะอัตลิตลิทึกอัตลิตลิทึกต่อมา โอเคตรงนี้เป็นเซนเต้แล้วนะครับนั้นผมเล่นโจมตีเลย ตรงนี้ใหญ่มากค่าจริงๆเขาควรเล่นนะฮะตรงนี้ใหญ่มากนะครับ แล้วตรงนี้ก็เชฟก็ยังไม่ได้รอดนะครับผมสามารถเดี๋ยวเล่นตรงนี้ก่อนทีหนึ่งเนาะ โป๊ะเขาก็ต้องรับตรงนี้ใช่ไหมถ้าเล่นนี่เขาก็ต้องมาลั่นอย่างนี้ใช่ไหม อือฮึ โอ้โห ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืมเขาพยายามจะสร้างเชฟตรงนี้เนาะใช่ไหม ถ้าเราปิดตรงนี้ ปั๊บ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 ตัดโชว์อัตลิชึบชึบ ทะแยง อืม โอเคผมเล่นนี่ดีกว่าเอาความแข็งแรงก่อนนะครับแต่ว่าตรงนี้มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นเนาะพื้นที่สีสีดำไม่ได้ใหญ่งั้นผมเล่นอย่างนี้ได้ นะครับ ตอนนี้จะบอกว่าพื้นที่ดำตรงนี้ใหญ่มากนะครับเป็นจุดเดียวที่ค่อนข้างใหญ่เลย โอ้โห เอาจริงสิอย่างนี้ก็ กำลังคิดอยู่จะเบียดดีไหมนะครับหรือว่าจะเล่นอย่างนี้ดี อืมผมว่าเล่นอย่างนี้ดีกว่าเนาะแล้วก็ผมก็ไปโจมตีด้านนี้ดีกว่า นะครับด้านแถวๆนี้ เพราะว่าโอเคอย่างนี้ผมว่าผมรับได้โอ้เขาเบียดใช่ไหม โอ้โอถ้าเบียดหรอผมเล่นเลยได้ไหม ตัดเลยได้ไหม ปั๊บปั๊บอัตลิชึบชึบ โอเครับก่อนละกันเนาะ บ้านหลังเนี้ยใหญ่เหมือนกันนะแต่ก็นะนะครับอันนี้ผมโจมตีละ เขามีเท่าไหร่เดี๋ยวเรานับกันดีกว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า หก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสอง แต้มนะครับ อ่านี่เขา ได้ฐานแล้วห้าสิบสองแต้มห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกสอง หกสาม หกสิบสาม แต้มนะอุ้ยนี่เขาช่วยผมแล้วนะ จริงๆก็เขาจะทิ้งให้ตรงนี้เป็นผ่าตัดดีกว่าเนาะเป็นอ๋อพยายามจะสร้างเชฟใช่ไหม อืม ปิดหัว จริงๆผมอยากให้เขาช่วยอยากจริงๆผมอยากให้เขาช่วยผมได้เรียนต่อเนาะผมจะเล่นตรงนี้ งั้นผมก็จะเล่นอย่างนี้ละกัน อืม เอาปิดนี้ แล้วก็เล่นเม็ดนี้ อ่าฮะเขาปิดด้านนี้ไหมปิดถ้าปิดด้านนี้ใช่ไหมอัตลิออกมา โอ้ จริงๆเขาควรปิดด้านนี้เนาะมันไม่มีผลอะไรอยู่แล้วเนาะเล่นตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับก็กินได้ นะ อ่าฮะถ้าเล่นนี้ผมก็จะต้องอืมต่อลงนะครับต่อลงแล้วก็สร้างเชฟด้านนี้แล้วก็ทำให้ ให้ สีดำตรงนี้ไร้ฐานนะครับ โอเค อันนี้ผมก็ เล่นตรงนี้ก่อนทีหนึ่ง โอเคแล้วผมก็ไปเชื่อมแบบนี้ ถ้าเกิดว่าขาวก้อนนี้ก็จะรอดแล้วนะครับส่วนดำตรงนี้เชฟก็ไม่ค่อยดีเลยแถมด้านบนก็เป็นสีขาวอีกนะครับประมาณนี้เนาะ อืม อย่างเงี้ยถ้าเป็นทรงสถานการณ์เงี้ยสีขาวโอเคครับขาวดีกว่า จริงๆแล้วไอ้การแอบมองหรือครูตัดเนี่ยเราก็ต้องดูดีๆว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันมีปัญหาหรือเปล่านะฮะ อืมถ้าแบบไม่มีมีปัญหาเนี่ยเราก็แบบ ก็ ถ้าไม่มีปัญหาเนี่ยเราก็ เดินยังไงให้แบบเราดีที่สุดเนาะเวลาเราจะฆ่าอย่างเงี้ยอันนี้ก็ว้าวอืมอันนี้อาจจะต้องโดนเบียดละเดี๋ยวผมอาจจะต้องตัดละอย่างนี้ ส่งมาให้ผมตัดนั้นเนี่ยทำเป็นเล่นไป อืม อันนี้ถ้าผมเล่นนี่เขาก็แนบตรงนี้เนาะป้าบป้าบอัตลิปุ๊บ ใช่ไหมอัตลิตีปุ๊บปฏิปิดลงปิดลง ใช่ ผมปิดตรงนี้ได้เอ้ยแต่ว่าเขาจะเล่นด้านนี้สิ ถ้าเขาเล่นแบบธรรมดานะครับผมจะเล่นนี่เลยนะครับปิดนี้ คือตรงเนี้ยผมอะโจมตีตรงนี้ด้วยแล้วก็อยากโจมตีตรงนี้ไปในตัวเล่นนี่ใช่ไหมเขาตัดผมอัตลิอ้าว อ้าวทำไม เชื่อมอย่างนั้นล่ะน่ะ เอ้ยทำไมเชื่อมอย่างนั้นล่ะน่ะ อันนั้นถ้าผมอัตลิตรงนี้ปุ๊บเขาเล่นนี่ปั๊บปั๊บเราตัดเรากิน ใช่ไหมปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บกิน ปิดนี่ปุ๊บ อืมถ้างั้นผมก็แค่เชื่อมธรรมดาก็พอแล้วเนาะ เนี่ยเพราะว่าผมก็กินเขาได้ อืม ทำไมเขาอยู่ๆเขาให้ผมตัด จริงๆ <laughs> แผลตัดมันก็ แต่จริงๆมันก็อาจจะหนักอยู่นะเพราะว่าถ้าสมมติเขาตัดจริงๆใช่ไหมครับผมจะรีบเมนนี้นะครับปุ๊บแล้วผมจะตัดเมนนี้นะครับเขาต่อรองผมจะเล่นเมนนี้นะครับอันนี้ก็ ก็จะถือว่าหนักอยู่เหมือนเดิมอ่ะเนาะก็ก็น่าจะตายปะโอ้อันนี้เขาน่าจะเล่นนี้แน่เลย โป๊ะตรงนี้แน่เลยโป๊ะตรงนี้ปั๊บ เราเอาตะลิตรงนี้ปุ๊บ เขากินนี้เราก็ กินตรงนี้ ปุ๊บเขาเล่นตรงนี้ปั๊บ เรากินนี้ปุ๊บเฮ้ยเฮ้ย ผมว่าเขาจะเล่นหนีบตรงนี้แน่เลยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย แต่จริงๆแล้วผมว่าผมก็ถ้าเล่นแบบธรรมดาใช่ไหม เล่นนี่ใช่ไหมเขาก็อาจจะเล่นอย่างนี้ถูกไหมครับเราก็เล่นนี่ปั๊บเล่นนี่ปุ๊บผมว่าเขาก็น่าเอ้า เอ้าอีอย่างเนี่ย เอ้า อะไรเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ อืม แล้วผมก็กินดิ <laughs> เดี๋ยวเขาเขาจะหนีบมั้งใช่ไหมเขาน่าจะหนีบแหละปั๊บพอเราเล่นนี่ปุ๊บเขาหนีบปั๊บเรากินนี่ปุ๊บ เขาก็ต้องกระตะลีตรงนี้เราก็กินตรงนี้ใช่ไหมเขากินเราก็กินคืนเขาก็ยังไม่มีห้องเลย เดี๋ยวมันจะไปสะเทือนก้อนนี้ด้วยอ่ะ อืมเวลาเล่นอ่ะพยายามอย่าเดินให้สะเทือนกับกลุ่มนะครับยิ่งมีกลุ่มอ่อนแอใกล้ๆกันยิ่งไม่ควรเดินให้เราแบบนี้เลยนะ ควรสร้างให้มันรอดไปก่อนนะครับ อย่างนี้ออกมาเนี่ยโอ้เอ้า อะไรเนี่ยแล้วอยู่ก็ เอ้าตอนแรกผมก็คิด ว่าเขาจะเล่นอย่างนี้นะปุ๊บเนี่ยปิดนี่นะผมกินนะ อืม นี่นะกินนะเล่นนี่นะเล่นนี่เล่นนี่ออกมานะผมอาจจะเชื่อมปุ๊บเล่นนี่เขาตายใช่ไหม อันนี้ผมก็กินเลย ทีนี้กลายว่าเขาตายแล้วเนี่ย อืม ยังไงเนี่ยงงไปหมดแล้ว เอ้า อันนี้เขาก็ ทำเล่นไม่ได้แล้วหรือเปล่า ใช่ไหมเขาน่าจะมองพลาดหรือเปล่า แล้วถ้าผมมีแถวๆเนี้ยผมเล่นตรงนี้ได้ทีนึงตรงนี้ก็ยังไม่ได้ห้องจริงเลยนะเนี่ย ถึงตรงนี้จะแต่ว่าถึงตรงนี้จะรอดนะครับผมก็จะได้พื้นที่จับตรงกลางกระดานตรงนี้เหมือนเดิม อ้าวเขาเชื่อมเหรอ อันนี้ถ้าเขาอัตลิปั๊บเรากินนี่เราเล่นนี่ปุ๊บผมว่าผมยัง โอเคเอากันเหนียวดีกว่าผมว่าผมเชื่อม ตอนแรกแบบจะโชว์จะโชว์แบบเออปิดล้อมอีกทีนึงอะไรเงี้ยเนาะเอาอันนี้ผมต่อออกเลยแล้วผมเดี๋ยวผมมีเมนูแล้ว สมมุติเขาว่าเขาเล่นในปุ๊บผมเล่นเมนูเลยนะครับอันนี้ก็ยังไม่รอดนะ อืม ปิดเลยอย่างนี้ปิดเลย อ๋อ โอ้ผมปากเสือพอดีเป๊ะอย่างนี้โอเคอันนี้ผมเขาน่าจะตายแล้ว อ้าวอย่างนี้ตัดใช่ไหมเขาอ๋อเขาจะเล่นตรงนี้เป็นอันนี้มั้งแล้วสร้างตรงนี้ ใช่ไหม ทึบทึบทึบตะลิทึบทึบตะลิ เอ้ยไม่ได้พี่น้อง เหมือนเหมือนแบบเขาอยากจะเบียดเนาะปั๊บเอ้ยต่อออกเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้นะเขาเล่นไม่ได้หรือเปล่า เพราะผมจะตอนนี้เมนี้เขาก่อนทีนึง ใช่เขาเล่นไม่ได้เนี่ยเขาเขาน่าจะมองพลาดแล้วผมก็ปิดล้อมอย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปิดล้อมอย่างนี้ก็ได้อะปิดล้อมอย่างนี้ก็ได้ กลายว่าตายหมดเลย <laughs> ตายหมดเลย อ่าคิดหนักเลยจริงๆเขาใช้เวลาเร็วมากนะร้อยเจ็ดสิบหกเม็ดนี่ผมให้เวลาไปแค่สิบกว่านาทีเอง บ้าไปแล้วอันนี้ผมอุ้ยแอบมองปั๊บโชะปุ๊บนี่ปั๊บ โอเคนะโอเคไม่น่ามีผลเนาะ อ่าก็กระโดดธรรมดาก็ได้นี่กระโดดกันมาเขาก็ตายแล้ว อย่างนี้กลายว่าเขาตายหมดเลยเนี่ย โอเคอันนี้ก็ครูตัดใช่ไหมผมก็เล่นตรงนี้ นี่เขาตายหมดเลยเดี๋ยวผมไปรักษาตรงนี้ละ โอ้ ปุ๊บปุ๊บทำอะไรไม่ได้แล้วผมรักษา ก้อนนี้ตายแล้วตายแถมพื้นที่ผมใหญ่ด้วยอ้าวยอมแพ้ <laughs> โอเคครับก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับไอ้บางอย่างก็สละได้ก็สละนะครับแล้วเราก็ไปเลือกที่จะแย่งพื้นที่อย่างอื่นแทนนะครับอันนี้ก็เขาจะมายึดพื้นที่ผมตรงนี้ได้ก็จริงแต่ว่าผมก็ได้ข้างนอกเหมือนกันนะครับอันนั้นก็ถือว่าแลกกันไปนะครับผมอันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับผมถ้าใครเพื่อนๆชอบ คลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดแชร์เป็นกำลังใจของเรานะใครอยากสนับสนุนเราก็ได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้เลยนะครับอันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ